ปานั่นตัวเล็กจังเลยโอ้ยปานั่นวันนี้มึงกอดแรงจังเลย โอ้ยปานั่นพอแล้วมั้ง ปานั่น
คิดถึงมากๆเลย
กูหายใจไม่ออก โอ้ย โอ้ย ปานั่น
ฮะ
มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จริงๆนะเนี่ย
อ่า นะ นะเจ้าวะ
เอ้า
เจ้าวะ
อุ้ยวันนี้เรามีชุดคู่กันแล้ว
นี่
ตั้งนานมึงก็ไม่ทำมาชุดกูเก้าหมดแล้วเนี่ย
เอา
ที่กูใส่สีแดงรอมึงอะ
อ้าว
อ้าว อ้าวปานั่น
อ้าว
กูเก็บตังค์ทำชุดอยู่
หน่อยช่วยหน่อย
เป็นอะไรมันเกิดอะไรขึ้นบอกพี่มา
เจ้าอะเจ้าที่เป็นง่อยอะ
เจ้าที่ไหนเจ้าที่ไหน
ที่มันเป็น
เอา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 
อุ้ยอุ้ยจะไปเจอจะไปเจอไปเจอ
เอา เดี๋ยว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 ปานั่นเดี๋ยว มึงก็เป็นง้อยเหมือนเหมือนกันนะเนี่ย งานหน้าเป็นง้อยไหม
ได้กูเป็นได้หมดอะ
เฮ้ยเจ้าองค์ไหนเจ้าองค์ไหนบอกมา
เจ้าอัศนัยจับตัวมา